หนึ่งคน ฉันมีแค่เธอเพียงคนคนเดียว หนึ่งเดียว ฉันมีแค่เธอเพียงคนคนเดียว ที่ไม่เคยเลี้ยวมองใครเลย ไม่เคยเลยสักครั้ง อยากบอกให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าฉันจะมีแค่เธอเสมอ มีแค่เธอเรื่อยไป ไม่ว่าวันใดที่เธอ รู้สึกอ้างว้างไม่มีใคร ฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอ อยู่เพื่อเธอเรื่อยไป ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าฉันจะรักเพียงแค่เธอ แค่เธอคนเดียว หนึ่งคน ฉันมีแค่เธอเพียงคนคนเดียว หนึ่งเดียว ฉันมีแค่เธอเพียงคนคนเดียว ที่ไม่เคยเลี้ยวมองใครเลย ไม่เคยเลยสักครั้ง อยากบอกให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าฉันจะมีแค่เธอเสมอ มีแค่เธอเรื่อยไป ไม่ว่าวันใดที่เธอ รู้สึกอ้างว้างไม่มีใคร ฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอ อยู่เพื่อเธอเรื่อยไป ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าฉันจะรักเพียงแค่เธอ แค่เธอคนเดียว ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าฉันรักเธอ มีแค่เธอคนเดียว